อิตถินทรีย์คืออิตถีภาวรูป และจิต89เจตสิก52รูป27นิพพานบัญญัติเว้น
เว้น
อิตถินเว้นอิตถีกับอิตถินทรีย์ เองนะ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลักเท่านั้นหรืออีกเที่ยวหนึ่ง ก็ได้นะหรือก็ว่าอีกเที่ยวหนึ่ง อย่างนี้นะ อันนี้ได้ใช้ได้ทั้งสองนะ ต่อไปก็เป็น ปฏิโลมนะ ปฏิโลมปุจฉานะอิตถินทริยังนะอิตถีติธรรมที่ไม่ชื่อว่าอิตถินทรีย์ ไม่ชื่อว่าอิตถีใช่ไหมดูว่า อันไหนบ้างที่ไม่ชื่อว่าอิตถินทรีย์ไม่ชื่อว่าอิตถินทรีย์ก็เว้นอิตถินทรีย์ไปเสีย ใช่ไหมไม่ชื่อว่าอิตถินทรีย์ก็คืออะไรก็คือ อิตถี กับ ไม่ใช่ทั้งสองแต่ว่ากับไม่ใช่ทั้งสองเนี่ยนะก็คือนี่ ตรงนี้ ต่อไปสังสยบทถามว่าณอิตถีติไม่ชื่อว่าอิตถีใช่ไหม ข้างบนนี้ต้องชื่อว่า ชื่อใช่ไหมชื่อว่าอิตถี ปฏิเสธส่วนข้างล่างนี้ก็ไม่ชื่อจริง อย่างนี้นะแต่ก็เป็นสองบทไปนี่ก็เป็นบทเดียว นะ ฉะนั้นตรงนี้เราก็วิสัชนา ลองวิสัชนาพร้อมกันนะตัวนี้เดี๋ยวก่อนทำเครื่องหมายก่อนนะ นี่เป็นสองบท แล้วก็เป็น บทเดียว นี่นะ ฉะนั้นวิสัชนานะ อิตถีณอิตถินทริยังอิตถีนี่ตรงนี้ก็ปฏิเสธนะเพราะว่าศัพท์เขาถามเป็นณอิตถีใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นการปฏิเสธ นะเขาเรียกปฏิเสธมีคำปฏิเสธอยู่แล้วก็เอาณออกนะ ส่วนสองบทก็เหมือนเดิมก็คือต้องการ89 52 27นิพพานบัญญัติมาตอบ ก็ต้องใช้การยกเว้นไปสองนี่แหละ ยกเว้นทั้งสองนี้ก็จะได้สิ่งที่ต้องการก็คือ อิตถินจะอิตถินทริยันจะทเปตวาอวเสสานะเจวะอิตถีนะจะอิตถินทริยัง ต้องสังเกตอยู่นิดหนึ่งนะ ในปฏิโลมปุจฉาเนี่ย สันนิษฐานบทเป็นณอิตถินทริยัง แต่พอเวลาตอบท่านใช้ท่านตอบเป็นณเจวะอิตถีนะจะอิตถินทริยัง ส่วนอนุโลมปุจฉาก็ณอิตถีอยู่แล้ว ท่านก็ตอบตามแต่ว่าในฝ่ายปฏิโลมเนี่ยมันไม่ตามท่านไม่ตามนะ ท่านไม่ตามท่านก็ตอบ ตอนนี้มันเกี่ยวกับหลักภาษาเกี่ยวกับความสละสลวยนะ ความสละสลวย คือท่านใช้เป็น อวเสสานะเจวะอิตถีนะจะอิตถินทริยังนี่เลยไม่ใช้เป็น อวเสสานะเจวะ อิตถินทริยังนะจะอิตถีมันท่านไม่ใช่อย่างนี้ เห็นไหมตัวนี้มันเกี่ยวกับหลักภาษาที่เป็นก็เป็นวาจาสลิฐานะ แปลนะ แปลนะอิทธิไม่ชื่อว่าอิตถินทรีย์แต่ชื่อว่าอิทธิ ยกเว้นอิทธิและอิตถินทรีย์เสียแล้ว ธรรมที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่าอิทธิและไม่ชื่อว่าอิตถินทรีย์องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่นี่นะอิทธิ ได้แก่อวิชชามนบัญญัติที่เรียกว่าเพศหญิงเพราะมีอิทธิภาวรูปและจิต89เจตสิก52รูป27นิพพานบัญญัติเว้นอิทธิกับอิตถินทรีย์เนี่ยเนาะองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นหรือเราจะว่าอีกเที่ยวหนึ่งก็ได้ ก็เหมือนกันเนาะ ฉะนั้นเราต้องจำว่า คำว่ามโน มีปรมัตถ์รับรองก็คือจิต89แต่คำว่าอิทธิไม่มีปรมัตถ์รับรอง ฉะนั้นคำพูดเนี่ย บางคำมีปรมัตถ์รับรองบางคำก็ไม่มีปรมัตถ์รับรอง ตรงนี้นะลักษณะอย่างนี้นะแต่คำว่าอิทธินี่คือ อิทธินี่ไม่มีสภาวะรับรองนะแต่ว่าเรียกว่าอิทธิได้เพราะอะไรเพราะอาศัย มีอิทธิภาวรูปปรากฏอยู่กับ คนคนนั้นอะไรอย่างนี้นะ ต่อไปก็เป็น ปุริสินทริยยมกะนะ ปุริสินทริยยมกะเป็นยมกะที่8นะ ปุริสินทริยยมกะอนุโลมปุจฉาปุริโสปุริสินทริยันติธรรมที่ชื่อว่าปุริสะชื่อว่าปุริสินทรีย์ใช่ไหมมาดูว่าธรรมที่ชื่อว่าปุริสะ เนี่ยนะ ธรรมที่ชื่อว่าปุริสะตรงนี้ก็คือปุริสะเนี่ยนะนี่ชื่อว่าปุริสะ คำว่าปุริสะเนี่ยเป็นบัญญัติที่ไม่มีสภาวะรับรองเหมือนกัน นะเพราะว่า คำนี้ก็โดยอาศัยมี ปุริสะภาวรูป โดยอาศัยมีปุริสะภาวรูปเป็นที่เรียกขานเป็นที่เรียกขานว่า ปุริสะหรือบุรุษหรือชาย อย่างนี้นะฉะนั้นพวกนี้ก็จัดว่าเป็นอวิชมนบัญญัติเหมือนกันนะ ก็บัญญัติก็จะมีอยู่สองอย่างก็วิชมนบัญญัติกับอวิชมนะ นะอวิชมนบัญญัตินะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ ปุริสะปุริสะก็ได้แก่ อวิชมนบัญญัตินะ ถามว่าปุริสินทยันติชื่อว่าปุริสินทรีย์ใช่ไหมคำว่าปุริสะชื่อว่าปุริสินทรีย์ใช่หรือเปล่าก็ตอบว่า โนไม่ใช่เพราะว่าปุริสินทรีย์เนี่ยเขามี เป็นคำพูดที่มีปรมัตถ์รับรองนะจัดว่าเป็นวิชมนบัญญัติ มีปรมัตถ์รับรองแต่ว่าปุริโสเนี่ย ปุริโสปุริสะอะไรพวกนี้นะไม่มีสภาวะรับรอง นะ แต่ว่าเป็นอวิชมนบัญญัติ ก็วิสัชนาว่าโนไม่ใช่องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ อวิชมนบัญญัติที่เรียกว่าเพศชาย เพราะมี ปุริสภาวรูป เพราะมีปุริสภาวรูปก็คือเวลาเราจะเรียกว่าเป็นชายเนี่ยโดยปกติทั่วไปแล้วก็ ถ้าเราดูรูปร่างอย่างเดียวโอกาสผิดพลาดได้ เช่นเราดูหนังดูละครเราสังเกตดูเขาแต่งตัวเนี่ยบางทีผู้ชายไปแต่งตัวเป็นผู้หญิง มีสิ่งเดียวที่จะดูแล้วไม่พลาดก็คือ ปุริสภาวะ ปุริสภาวรูป ปุริสภาวรูปตัวนี้คือที่ภาษาที่ชาวโลกรู้จักกันก็คือ เครื่องหมายเพศชายแต่ว่าความจริงแล้วคำว่าปุริสภาวรูปนี้ต้องมีทั่วร่างกายนะตั้งแต่ปลายผมยันปลายเท้าเลย ตัดเล็บ เขาก็สามารถตรวจได้ว่าเป็นเล็บผู้หญิงผู้ชาย นะเพราะว่าปุริสภาวรูปนี่มีอยู่ทั่วร่างกายเพราะละ สิ่งนี้เกิดจากกรรมเกิดพร้อมกับในขณะที่เป็นปฏิสนธิกาล ปฏิสนธิกาลเนี่ยเกิดปุ๊บจะมีพร้อมเลยนะปุริสะ อิทธิหรือเป็นปุริสะจะมีพร้อมทีเดียวเลย ถามว่าปุริสภาวรูปนี่เกิดในเวลาอื่นได้ไหมถ้าไม่เกิดในเวลาที่เป็น ปฏิสนธิกาลแล้วเกิดในเวลาอื่นได้ไหมเกิดในเวลาประวัติการได้ไหม เปลี่ยนไปสมมติอะตอนที่ ปฏิสนธิการเป็นบุรุษเป็นปุริสภาวรูปอยู่ พอถึงเวลาประวัติการเนี่ยไปเปลี่ยนเป็น อิทธิภาวรูปเงี้ยได้ไหม เปลี่ยนได้ไหม
ได้ค่ะ
ตรงนี้ก็คือว่า ในเกี่ยวกับภาวรูปเนี่ยเกิดได้สองการ เกิดได้สองการก็คือเวลาที่เป็นปฏิสนธิการกับเวลาที่เป็นประวัติการแต่ตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับอำนาจกรรม อำนาจกรรม ท่านบอกว่างี้ท่านบอกว่า ถ้าเกี่ยวกับอิทธิภาวรูปก็คืออกุศลมีกำลังกุศลอ่อนกำลัง ก็จะทำให้อิทธิภาวรูปปรากฏ ถ้าเป็นปุริสภาวรูปก็คือ กุศลมีกำลังอกุศลอ่อนกำลัง ตัวนี้ก็จะเป็นปุริสภาวรูปก็ปรากฏ จากนี้ปรากฏในตอนแรกเวลาเราเกิดก็ตั้งแต่เวลาปฏิสนธิการเลย แต่เวลาปฏิสนธิการนี่คือเกิดได้มาอำนาจกรรมที่เราทำไว้มาเกิดปุ๊บก็จะมีทันทีเลย แต่ ตัวภาวรูปส่วนนี้สามารถมาเปลี่ยนในเวลาที่เป็นประวัติการได้ ด้วยอำนาจของอะไรด้วยอำนาจของเช่นว่า ตอนที่เกิดเป็นอิทธิด้วยอำนาจของอกุศลมีกำลังกุศลอ่อนกำลังแต่พอเวลามาในประวัติการ เวลาประวัติการเนี้ยเกิดไปสร้างกุศลเกิดกุศลมีกำลังอกุศลอ่อนกำลังเข้า ตัวอิทธิภาวรูปก็หายไปได้ ท่านมียกตัวอย่างภิกษุณี ในวิสุทธิมรรคเนี่ยท่านยกตัวอย่างแต่ว่าไม่ได้บอกไม่มีชื่อปรากฏเนาะ ท่านบอกมีภิกษุณีอยู่รูปหนึ่ง ท่านเนี่ยมีความเบื่อหน่ายเกี่ยวกับภาวะรูปของตัวเองคืออิทธิภาวรูป ทำไมจึงไปเบื่อหน่ายกับอิทธิภาวรูปเพราะอะไร เพราะว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอิทธิภาวรูปเนี่ย คำว่าเพศหญิงเนี่ยคำว่าผู้หญิงเนี่ยมีความทุกข์อยู่5ประการ มีความทุกข์อยู่5ประการ ทีนี้มีความทุกข์5ประการเนี่ยอะไรบ้างก็คือท่านบอกหนึ่งทุกข์เพราะจะต้องพลัดพรากจากพ่อแม่พี่น้อง ไปอยู่กับฝ่ายสามี คือหลังจากที่เราแต่งงานแล้วก็นี่ก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่งที่เราไปอยู่กับฝ่ายสามีทีนี้บางประเทศเช่นประเทศไทยนะปัจจุบันเนี้ย ก็แต่งงานแล้วก็อยู่กับฝ่ายหญิงตลอดเลยอันนี้ก็มีใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าเป็นส่วนน้อยนะ ถ้าเทียบกับทั่วโลกแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าแต่งงานปุ๊บก็มักจะต้องไปอยู่กับ ฝ่ายชายใช่ไหมแล้วพอไปอยู่กับฝ่ายชายเนี่ยเราก็ไม่ทราบจะรู้ได้ว่าฝ่ายหญิงฝ่ายชายเนี่ย พ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาเนี่ยต้องการอะไรเกลียดอะไรไม่ชอบอะไรเรารู้ไม่ได้ ฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เอาใจลำบาก ก็เป็นความทุกข์เนี่ยนะประการที่หนึ่งประการที่สองคือทุกข์เพราะจะต้องมีประจำเดือน ขึ้นชื่อว่าสตรีแล้วพุทธเจ้าตรัสว่าจะต้องมีความทุกข์อันนี้อยู่เป็นประจำเลย เริ่มตั้งแต่มีอาตมาก็ไม่ทราบมีอายุเท่าไหร่นะแต่ที่รู้ๆก็คือว่า ใช้เวลาในการมีตรงเนี้ย ไม่ต่ำกว่า35ปี โอ้โหโยมก็ดู35ปีแล้วมันทุกเดือนแล้วก่อนจะมาก่อนจะไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็ปวดหัวตัวปวดท้องเป็นไข้ตัวร้อน อะไรต่างสารพัดที่แต่ละคนที่เป็นไปแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะอำนาจ เพราะสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้ทุกคน อย่างนี้ นี่ก็เป็นความทุกข์ประการที่สอง ประการที่สามก็คือทุกข์เพราะจะต้องอุ้มท้อง ใช่ไหมทุกข์เพราะจะต้องอุ้มท้องก็คือว่าเพราะอะไรเพราะว่า เวลามีลูกใช่ไหมอุ้มท้องเนี่ยมันเป็นทุกข์นะ แล้วก็ประการที่สี่ทุกข์เพราะจะต้องคลอดลูก คลอดลูกนี่ก็เป็นความทุกข์ เจ็บปวดที่สุดเขาบอกว่า เจ็บปวดมากในเวลาที่คลอดลูกเนี่ยยิ่งเป็นคนแรกด้วยเนี่ยโอ้โหเนี่ย เจ็บปวดที่สุดเลย คือภาษาเขมรเขาเรียกอย่างนี้โยมเขาเรียกว่า เวลาคลอดลูกเนี่ยนะภาษาเขมรเขาเรียกว่าฉลองทะเล เขาเรียกฉลองตุเล ฉลองทะเลฉลองก็คือหมายถึงว่าข้าม ทะเลตุเลก็คือทะเลคือมหาสมุทร ฉะนั้นการคลอดลูกเนี่ย เขาอุปมาเขาใช้คำพูดเหมือนกับว่ากำลังที่จะข้ามมหาสมุทรการข้ามมหาสมุทรเนี่ยชีวิตเนี่ย50-50นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ 50-50เท่ากันเลยนะคือระหว่างรอดกับไม่รอดเนี่ยนะคือ 50-50 เลยนะ ฉะนั้นเนี่ยการคลอดลูกของสตรีก็เหมือนกันเลยเขาจึงใช้คำว่า ฉลองทะเล เนี่ย แล้วก็ประการที่5ก็คือทุกข์เพราะจะต้องบำรุงบำเรอชายคือต้องคอยเอาใจเขา ถ้าไม่เอาใจเอาเล่นแต่ตัวเองอย่างเดียวนะเอาแต่ใจตัวเองเดียวก็ไม่นาน เดี๋ยวเขาก็ อาจจะทอดทิ้งได้ในลักษณะอย่างนี้ ด้วยเนี่ยท่านจึงกล่าวว่า พุทธเจ้าจึงตรัสว่าสตรีชื่อว่าสตรีแล้วเนี่ยต้องมีความทุกข์อยู่5อย่าง ฉะนั้น ภิกษุณีรูปเนี้ย ก็เกิดความเบื่อหน่ายกับการที่เป็น เบื่อหน่ายกับภาวะรูปของตัวเองก็เลยว่าตัวเองก็เลยพยายามที่จะรักษาศีล ให้ดีเสร็จแล้วก็ เวลาทำกุศลอะไรแต่ละครั้งก็ปรารถนาให้ตัวเองเนี่ย เป็นชาย แล้วก็คลายความยินดีกับความเป็นอิตถีภาวรูปคลายความยินดีด้วย มีอยู่วันหนึ่ง กุศลมีกำลังอกุศลอ่อนกำลังก็สำเร็จลงเปลี่ยนภาวรูปเนี่ยเปลี่ยนตัวภาวรูปเนี่ยภายในวิถีจิตเดียวเนี่ยกลับกลายเป็นผู้ชายเลยนะทุกอย่างเป็นผู้ชายทั้งหมดเลย จากที่ไม่มีหนวดไม่มีเคราก็มีขึ้นมา เสร็จปุ๊บ พระพุทธเจ้าเลยเรียกให้ ภิกษุณีรูปเนี้ยที่เป็นภิกษุเลยนะให้ไปอยู่ในฝ่ายกับภิกษุสงฆ์ อย่างนี้ อย่างเงี้ยเปลี่ยนได้ อย่างนั้นตรงนี้คืออะไรก็คือ <coughs> จากการเปลี่ยนที่เป็น ในเวลาที่เป็นประวัติการ นะ อีกอันหนึ่งคืออะไรโสรยมนพ ใช่ไหมโสรยมนพนี่ก็เพราะไปล่วงเกิน พระอรหันต์เข้า ที่ไปเห็นพระมหากัจจายนะมีความคิดอยู่สองอย่างหนึ่ง อยากได้ผิวพรรณของท่านเนี่ยภรรยาเราเนี่ยให้ผิวพรรณเนี่ยเหมือน